สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนนักสะสมด้วย สวัสดีเพื่อนๆที่มาคอยให้กำลังใจกันนะครับ ทุกคลิปทุกม้วนนะครับ ก็มาชมธนบัตรกัน แล้วก็มาคอมเมนต์ดีๆกันไว้ แล้วก็ มีข้อความที่หรือว่าเนื้อหาที่ดีก็จะมาแบ่งปันกันไปนะครับ ว่า แต่ละคลิปแต่ละคลิปธนบัตรอะไรมีประโยชน์อะไรมีเป็นความเป็นมายังไง หรือว่ามีจุดอะไรให้ดูหรือว่า บอกลักษณะของธนบัตรแต่ละ ชนิดราคากันไปนะครับก็มาเรียนรู้กันไปแล้วก็สะสมกันไปนะครับ การสะสมธนบัตรหน้ามันก็เหมือนกับการสะสม สิ่งของอื่นๆทั่วๆไปนะครับ แต่รายละเอียดของการสะสมทุกๆอย่างมันต้องมีรายละเอียด เฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะครับดังนั้นการสะสมเหรียญ ก็เป็นเหรียญ แต่ละพศแต่ละวาระไป สะสมธนบัตร ก็เป็นแต่ละ วาระแต่ละแบบไป แต่การสะสมธนบัตรมีปีกย่อยเยอะๆนะครับ มีปีกย่อยอีกเยอะที่ต้องสะสมต้องเรียนรู้กันนะครับ เช่นทั้งลายเซ็นทั้ง ตัวเลขจำนวนการผลิตนะครับ หมวดพิเศษ หรือว่าหมวดธรรมดา หรือว่าแบบ ธรรมดาหมุนเวียนหรือแบบที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีให้ดูกันหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็สะสมกันไปแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ สะสมธรรมดานะครับ สะสมด้วยใจรัก แล้วก็อยากจะเก็บไว้เฉยๆ บางท่านก็สะสมเพื่อจะค้ากำไรเก็งกำไรก็แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ท่านนะครับ ทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่างแต่ส่วนตัวแล้วก็จะสะสมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่า ในช่วงใหม่ๆนี่ก็ไม่ค่อยได้เก็บสะสมเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ออกไป เก็บตามแลกธนาคารเลยไม่เหมือนสมัยก่อน ได้มีโอกาสได้เก็บเยอะก็เลยจะเก็บสะสมไว้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นธนบัตร รัชกาลที่9นะครับ เป็นธนบัตรรัชกาลที่9นะครับ บางท่านก็ เคย ได้ ใช้ เคยได้เห็น ได้สัมผัส ธนบัตรชนิดนี้มาแล้วนะครับ ธนบัตรใบนี้เป็นธนบัตรแบบ12นะครับแบบ12แบบ12น่าจะเป็นธนบัตร ชุดสุดท้าย ธนบัตร10 บาทรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่9นะครับ ธนบัตรชนิด10 บาทรุ่นสุดท้าย ของรัชกาลที่9หลังจาก ธนบัตรรุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วก็จะเป็นเหรียญแล้วนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทแทนฉะนั้น รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแบบสุดท้ายคือแบบ12นะครับแบบ12แบบ12จะมี2ชนิดนะครับ แบบ12จะมี2ชนิด คือชนิดนี้ครับชนิดที่กำลังให้ท่านเห็นอยู่นะครับชนิดนี้ กับชนิด ปกตินะครับดูนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ชนิดปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ชนิดพิเศษ นะครับ ชนิดปกติก็คือเป็นธนบัตรธรรมดาปกตินะครับที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไปกันนะครับ ชนิดพิเศษอันนี้ก็เป็นธนบัตร ที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปเหมือนกันแต่ มันคนละวาระกันนะครับคนละวาระกัน ตัวนี้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไปแต่ตัวนี้กลายเป็นธนบัตรที่ระลึกแล้ว นะครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันทุกอย่างไม่มีจุดอะไรที่ว่านั่นนะครับด้านหลังนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ครับแต่ต่างกันที่ตรงนี้นะครับต่างกันที่เอามาให้ดูครับนี่ครับนะครับต่างกันตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ แบบธรรมดานะครับแบบพิเศษแบบ ที่ลึกนะครับตรงนี้ครับต่างกันตรงนี้ครับ ต่างกันตรงนี้ที่เดียวนะครับดูข้างล่างนะครับด้านล่างของธนบัตรเห็นไหมครับ จะมีข้อความว่า120ปีกระทรวงการคลังวันที่14เมษายนพุทธศักราช2538นะครับแต่ไปปกติธรรมดา หมุนเวียนทั่วไปไม่มีนะครับว่างเปล่านะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นแบบ10แบบ12ที่ระลึกนะครับแบบ12ที่ระลึกอันนี้เราออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนนะครับ 12ที่ระลึกนะครับก็จะมีตัวหนังสืออย่างนี้ ทุกใบ แบบ12ที่ระลึกถ้าแบบ12ธรรมดาก็จะไม่มีตัวหนังสือนะครับฉะนั้นที่เอาคลิปนี้มาให้ดูคือจะบอกว่าถ้าพี่เพื่อนท่านใด มีธนบัตร10 บาทรัชกาลที่9รุ่นสุดท้ายแบบ12นี้อยู่ในมือ เอาออกมาดูนะครับเอาออกมาดูนะครับว่า ของท่าน เป็นแบบไหนครับเป็นแบบบนหรือเป็นแบบล่างนะครับเป็นแบบบนหรือเป็นแบบล่างนะครับเป็นแบบบนราคาก็ ไม่สูงนักอยู่ที่ลายเซ็นนะครับอยู่ที่ลายเซ็น ถ้าลายเซ็นที่ถูกต้องตามที่เขาตามหากันอยู่ก็จะมีราคาถึง 400-500 บาทต่อ1ใบนะครับ แต่ถ้าราคาไม่ไปตามที่เขาเสาะหาอยู่ก็อยู่ที่ราคาสัก50 60 70 80แล้วแต่รูปแบบแล้วแต่คุณภาพแล้วแต่ลักษณะของธนบัตรใบนั้นนะครับว่าเก่าหรือไม่คันประการใดนะครับแต่ถ้าลายเซ็นตรงกับที่ นักสะสมตามหานะครับ ก็จะมีราคาก็จะสูง ถึง400-500 บาท ผมยกตัวอย่างเช่นลายเซ็นชนิด ของท่านสุธีกับท่านกำจรนะครับ ท่านสุธีท่านกำจรนะครับก็จะมีราคาสูงนิดนึงนะครับ ส่วนปกติแล้วก็ราคาจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับมันมีหลายราคานะครับหลายราคาที่เขาหากันอยู่นะครับคือแล้วแต่ลายเซ็นนะครับแล้วแต่ลายเซ็นนะครับ ถ้าท่านเจอลายเซ็นไหนที่ ตรงกับที่เขาหาอยู่ก็ได้ราคาดีแต่ส่วนตัวแล้วก็เก็บไว้ไม่ได้เอามาจำหน่ายแต่ประการใดนะครับ ครับนี่ครับอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้นะครับเจออย่างนี้นะครับเก็บให้ดีๆนะครับเพราะว่าราคาจะแตกต่างกับราคาปกตินะครับ ราคาจะแตกต่างกับราคาปกตินะครับ อันนี้เอามาให้ชมเฉยๆนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับเอามาให้ชมกันนะครับมาบอกกันว่าเป็นธนบัตรที่ พิเศษครบรอบ120 ปีนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ120 ปีกระทรวงการคลังเหรียญก็มีนะครับเป็นเหรียญที่ระลึก120 ปีกระทรวงการคลังก็มีอยู่นะครับธนบัตรนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ120 ปีกระทรวงการคลังนะครับอย่างที่บอกนะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง ของธนบัตรเหมือนกันทุกประการนะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับเหมือนกับธนบัตรหมุนเวียนทุกประการนะครับแต่ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับมีตัวหนังสือสีแดงๆอยู่นะครับนี่ว่า มีคำว่า120 ปีกระทรวงการคลังนะครับ14 เมษายนพุทธศักราช2538นี่นะที่แตกต่างขึ้นมานะครับ ลักษณะของธนบัตรก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ ความกว้างความยาวก็เท่ากันนะครับ ด้านนี้ก็ 6.9 ด้านนี้ก็ 13.2 นะครับ ครับ ก็เป็นสีเหมือนกันนะครับสีออกน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็มีรูป พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับด้านหลังก็เป็นอนุสาวรีย์ นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราชนะครับนี่ครับก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ ที่แตกต่างคือเป็นวาระที่ครบรอบ120 ปีกระทรวงการคลังก็ จะพิมพ์ตรงนี้ไว้ค่ะ120 ปีกระทรวงการคลังนะครับนี่ครับเอานี้เอาออกมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับแล้วก็สังเกตนะครับว่าที่ท่านมีอยู่ในมือในกระเป๋าในหนังสือสะสมในเล่มสะสมเอามาดูนะครับว่า มันเป็นแบบ120 ปีกระทรวงการคลังที่ระลึกหรือว่าเป็นแบบหมุนเวียนธรรมดานะครับเก็บสะสมและแยกออกนะครับแยกออกนะครับเผื่อจำหน่ายก็คนราคากันนะครับแยกออกนะครับเพราะว่าบอกแล้วว่าการสะสมมันต้องสังเกตแล้วก็ต้องดูนะครับทั้งลายเซ็นทั้งหมวดหมู่ตัวหนังสือแล้วก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องศึกษานะครับอันนี้เอามา แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อประการใดนะครับอันนี้เอามาให้ชมกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามและชมกันอยู่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับโอกาสหน้าคลิปหน้ามีอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังเองนะครับ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ๆบ้างนะครับฐานเมื่อเก่าๆที่ท่านทราบแล้วก็ขออภัยนะครับอาจจะพูดผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ